ท่านผู้ชมมีเรื่องเดือดระหว่างไทยกัมพูชาอีกแล้วนะครับสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมีการประชุมคณะกรรมการมรดกโลกสมัยสามัญครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่ปารีสฝรั่งเศสนะครับที่สำนักงานยูเนสโกนะ ปรากฏว่าพอถึงเมื่อวานนี้เป็นวันประชุมหารือวันที่ห้านะครับ และพอตกวาระในช่วงบ่ายเนี่ย มีรายงานนะครับว่าพอถึงวาระการประชุมรายงานสถานภาพการอนุรักษ์แหล่งมรดกโลก ในภูมิภาคเอเชียและแปซิฟิกนะครับและถึงวาระการพิจารณาปราสาทนครวัด นะ ปรากฏว่า สำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่านางเฟืองสกุณาครับเป็นรัฐมนตรีวัฒนธรรมของกัมพูชาเขาใช้สิทธิ์กล่าวถ้อยแถลง แล้วหยิบยกประเด็นวัดภูม่านฟ้าครับ ของไทย ว่าเป็นการลอกเลียนแบบนครวัดอย่างไร้จริยธรรมดูภาพนี้นะนี่ครับขอบคุณภาพนี้จากพี่ๆสื่อทุกๆสื่อสื่อต่างประเทศด้วยนะครับนี่ครับจังหวะที่กัมพูชาเขา เขาพาดพิงมานะครับถ้อยแถลงมาพาดพิงมาที่วัดภูม่านฟ้าของเราบอกว่า เราไปก๊อปปี้เขาว่างั้นเถอะบอกว่าวัดภูม่านฟ้าไปก๊อปปี้นครวัดของกัมพูชา แล้วบอกใช้ถ้อยคำบอกว่าโหเนี่ยเป็นการสร้างที่สร้างมาตรฐานที่อันตรายต่อแหล่งมรดกโลกนะ กัมพูชาจึงเรียกร้องให้ยูเนสโกและองค์การที่ปรึกษาเนี่ยไปตรวจสอบการกระทำนี้ของไทยด้วยนะครับ ปรากฏหลังจากนั้นไทยเราไม่ยอมยอดเยี่ยมครับ ท่านเสียศักดิ์พวงเกตแก้วหัวหน้าคณะผู้แทนไทย กล่าวถ้อยแถลงโต้ตอบเลยครับตอบโต้เลยบอกเบื้องต้นเนี่ยเฮ้ยจริงๆเนี่ยทางการไทยไม่ประสงค์จะตอบโต้เรื่องนี้นะ มันไม่เหมาะสมนะ แต่จำเป็นจะต้องชี้แจงทำความเข้าใจครับ ปรากฏว่า ท่านเสียศักดิ์บอกว่าเฮ้ยที่กัมพูชาบอกว่าเราไปก๊อปปี้เขาเนี่ย นะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทางการไทยเชื่อมั่นว่าไอ้มรดกทางวัฒนธรรมเนี่ย ควรเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้คน ไม่ใช่นำมาซึ่งความแบ่งแยกแตกแยก แล้วไทยก็ประหลาดใจมากเซอร์ไพรส์มากประหลาดใจมากและผิดหวังด้วยต่อถ้อยแถลงนี้ของกัมพูชานะครับ ที่บอกว่าวัดภูม่านฟ้าเป็นการลอกเลียนแบบนครวัดของเขมรนี่โต้กลับเลยครับ แล้วบอกท่านบอกด้วยท่านเสียศักดิ์บอกว่าเฮ้ยเวทีมรดกโลกเนี่ยมันเป็นเวทีที่ไม่เหมาะสมจะหยิบยกประเด็นแบบนี้มาพูดนะ มันไม่ใช่วาระแบบนี้นะครับ และท่านบอกต่อด้วยว่าเนี่ย ประเมินแล้วมีวัตถุประสงค์ทางการเมืองครับที่แอบแฝงอยู่ย้ำว่าวัดภูม่านฟ้าเป็นวัดในพุทธศาสนาที่มีรูปแบบสถาปัตยกรรมในแบบพุทธศาสนา ที่ได้รับแรงบันดาลใจในการออกแบบจากศิลปะและสถาปัตยและสถาปัตยกรรมต่างๆจากโบราณสถานต่างๆในประเทศไทยครับ ไม่ใช่ การไปลอกเลียนแบบปราสาทนครวัดแต่อย่างใด แต่ก็ย้ำว่าโอเคท่าน soft landing อ่ะโอเคเดี๋ยวจะมีการหารือพูดคุยกัน กับกัมพูชา ในแบบ ฉันมิตรในฐานะเพื่อนบ้าน นะครับที่จะมีการตกลงจัดตั้งคณะทำงานร่วมกันในประเด็นนี้ต่อไปโอ้โหดูฮะเอาทุกทางนะ นี่ และสำคัญก็คือว่าไปประชุมที่ฝรั่งเศสไงแหม่สุดจริง